ต้องยื่นภาษีเมื่อไหร่เหรอ
สำหรับการยื่นภาษีก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับสำหรับรูปแบบหลักๆแรกนะครับคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีภายในเดือนมีนาคมนะครับและสำหรับนิติบุคคลนะครับมีหน้าที่เสียภาษี2ช่วงด้วยกันนะครับเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลกลางปีนะครับจ่ายภายในเดือนสิงหาคมและภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีเนี่ยต้องเสียภาษีเงินได้ภายใน150วันนับจากวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีส่วนภาษีอื่นๆก็จะมีอีกนิดหน่อยนะครับตัวอย่างเช่นภาษีหักรายจ่ายเราต้องจ่ายภายในวันที่7นะครับถ้าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะเราก็ต้องเสียภาษีภายในวันที่15แต่อย่างไรก็ดีครับสำหรับช่วงนี้นะทางกรมสรรพากรเองก็ยืดหยุ่นสำหรับการยื่นแบบแสดงรายการทุกประเภทที่ยื่นแบบแสดงรายการเข้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตสามารถบวกไปได้อีก8วันนะครับโดยไม่มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มด้วยครับ